มาทำความดีด้วยกันให้สม่ำเสมอทำซ้ำๆให้ความดีนั้นก็ก่อเกิดเป็นบุญกุศลเป็นบุญเป็นบารมีเป็นความดีที่ยิ่งใหญ่ไปเรื่อยๆนะเห็นหลายๆคนก็ทำความดีกันไปช่วยการกุศลต่างๆไปช่วยรับบริจาคสิ่งของช่วยเหลือหรือแม้กระทั่งไปช่วยโควิดก็มีหลากหลายที่เราจะได้ทำความดีกันแต่ว่าจะทำอะไรก็ดีทั้งหมดนั่นแหละถ้าเป็นความดีเพียงแต่ว่าถ้าเราได้ทำอย่างสม่ำเสมอด้วยเนี่ยก็จะฝึกนิสัยฝึกอัธยาศัยของเราให้เป็นบุคคลที่รักในความดีเข้าไปในจิตในใจข้ามภพข้ามชาติไปบางคนที่เราเห็นว่าเขาเจริญรุ่งเรืองแต่ทำไมว่าเขาถึงทำธุรกิจที่เป็นมิจฉาอาชีวะอะไรต่างๆอาจจะขายยาเสพติดหรืออะไรต่างๆก็ตามบอกเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนั้นตกลงเขาทำบาปทำไมได้เจริญรุ่งเรืองเหมือนทำบาปกับได้บุญอะไรประมาณนั้นจริงๆแล้วเขาก็มีโอกาสสั่งสมบุญนะเพียงแต่ว่าได้ทำถูกเนื้อนาบุญแต่ไม่ได้ทำสม่ำเสมอจนเป็นนิสัยมีโอกาสได้ทำถูกเนื้อนาบุญในบางช่วงในบางขณะบุญก็ส่งผลแต่อัธยาศัยอุปนิสัยนั้นยังไม่ได้เปลี่ยนเมื่อบุญส่งผลเขาก็เจริญรุ่งเรืองส่วนอัธยาศัยอุปนิสัยก็ยังเป็นแบบเดิมเหมือนกับตอนที่ในภพชาติก่อนๆถ้ายังเป็นคนพาลอยู่ก็ยังเป็นคนพาลอยู่เดิมแต่ถ้าเราทำอย่างสม่ำเสมอทำความดีสม่ำเสมอทำซ้ำๆมากเข้าไม่ได้ทำเพียงชั่วครู่ชั่วคราวอุปนิสัยอัธยาศัยของเราก็เปลี่ยนไปด้วยเวลาบุญส่งผลเนี่ยเราก็จะสามารถใช้บุญนั้นไปต่อบุญได้อีกแต่ใครที่ทำบุญส่งผลแล้วแต่อุปนิสัยอัธยาศัยยังไม่เปลี่ยนเนี่ยเขาก็อาจจะพลาดบุญนั้นไปเนี่ยก็คืออาจจะไม่ได้ใช้บุญนั้นไปต่อบุญอีก